สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฟูแล่มคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 18:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามวิลล่าปาร์ค ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอเมรีเพิ่งจะโดนคริสตัลพาเลสยัดเยียดความพ่ายแพ้มาแบบหมดสภาพ0-3 ในศึก FA คัพเรียกได้ว่าเสียทรงพอสมควร แต่ถ้ามองในลีกพวกเขายังมีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกเต็มตัวเลยครับเกมนี้ข่าวดีคือไม่มีใครเจ็บหรือโดนแบนเพิ่มเติมตัวหลัก พร้อมลงสนามครบและเชื่อว่าโอลิวัตกินจะได้กลับมายืนหน้าเป้าเพื่อล่าตาข่ายตามเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฟูแล่มกันบ้างความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านฟูแล่มของมาโกซินวาฟอร์มดีพอประมาณเลยครับ ล่าสุดบุกไปเก็บ 3 แต้ม จากเซาท์แฮมป์ตันมาได้ 2-1 ในเกมลีกความพร้อมก่อนเกมนี้จะไม่มีชื่อโรดริโกมูนิสกับไรซ์เนลสัน ที่ยังเจ็บอยู่ทั้งคู่แต่ตัวอื่นๆ พร้อมลุยโดยราอูลคิเมเนส จะยืนค้ำหน้าส่วนอันเดรียสเปเรรารับบทจอมทัพคอยจ่ายบอลสร้างสรรค์เกมรุกเหมือนเดิม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยเอมิเลียโน มาร์ติเนส แมทธิวแคท เอสรีคอนซา ปาอูตอเรส ลูกาดีน บูบาก้ามารา ยูริติเลมอง มอร์แกนโรเจอร์ มาโกอาเซนซิโอ จอห์นแม็กกิน โอลิวัตกิน ฟูแล่มจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยแบเลโน เคนนี่เตเต้ โยอาคิมแอนเดอร์เซน แคลวินบาซี ไรอันเซสเยง ซานเดอร์เบอร์เกอร์ ซาซาลูคิส แฮร์รี่วิลสัน อันเดรสเปรา อเล็กอีโวบี ราอูลคิเมเนส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 3 ประตู มาดูภาพรวมกันครับ วิลล่าถึงจะแพ้มา 2 นัดติดในบอลถ้วยแต่ในลีก ยังถือว่าแน่นอยู่ โดยเฉพาะผลงานในบ้านที่ยังพึ่งพาได้ล่าสุด 6 นัดหลังในลีก พวกเขาชนะถึง 5 นัดยิงรวมไป 14 ประตูฟอร์มแบบนี้แปลว่าคู่แข่งเจอวิลล่าป้าก็มีเสียวเหมือนกันด้านฟูแล่มถึงจะชนะเกมล่าสุดแต่ถ้ามองย้อนไปในลีก 5 นัดหลังพวกเขาแพ้ถึง 3 นัดแถมโดนยิงไป 8 ลูกเกมรับดูมีปัญหา ชัดเจนและที่น่าสนใจคือเจอกับวิลล่าในลีก 4 ครั้งหลังสุดฟูแล่มแพ้รวดทุกนัดแบบนี้ดูแล้ว น่าจะรอดยากครับ เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่ฟูแล่มจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะฟูแล่มไปด้วยประตู 2-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเรายังคงวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบอร์นมัธคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับ PSG ไปแบบหวุดหวิด0-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาพทีมก่อนลงสนามเกมนี้จะขาดเนโต้ที่ติดเงื่อนไขยืมตัวลงไม่ได้รวมถึงแข้งเจ็บที่ยังไม่ฟื้นอย่างกาเบรียลเฮซุส ทาเคฮิโร่โตมิยาสุ ไคฮาแวร์ต กาเบรียลมากันเยส และจอร์จินโยซึ่งทั้งหมดยังอยู่ในช่วงรักษาตัวแต่แม้จะขาดผู้เล่นไปหลายคนทีมยังมีแนวรุกอย่างราฮิมสเตอร์ลิง เลอันโดรทรอสซาและกาเบรียลมาติเนลลี่ที่พร้อมลงมาสร้างความหวังให้แฟนปืนใหญ่ในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบอร์นมัธกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านบอร์นมัธของกุนซืออันโดนีอิราโอลาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไป1-1 ในเกมลีกนัดล่าสุด ด้านความพร้อมของทีมก็ยังขาดผู้เล่นหน้าเดิมอย่างเอเนสอูนัน ไรอันคริสตี้ และหลุยส์ซินิสเตราที่ยังเจ็บอยู่ส่วนที่เหลือถือว่าพร้อมจัดเต็ม โดยมีอีวานิลซอนเป็นกองหน้าตัวเป้า และจะมีองตวนเซมองโย จัสตินไคลเวิร์ดกับดังโกอัวตาร่าคอยเติมเกมรุกอยู่ด้านหลังเช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดยดาบิดรายา เยเรียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา ยาคุบคิวิออ ไมเลสลูอิส สเคลลี่ มาตินโอเดกา ดีแคลนไรท์ มิเกลโมเรโน บูกาโยซากา และอันโดรทรอสซา กาเบรียลมาติเนลลี่ บอร์นมัธจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยเกป้า อาเรซาบาลากา อดัมสมิธ อิเลียซาบานยี ดีนฮุยเซน มิลอสเคอร์เคส ไทเลอร์อดัม ลูอิสคุก อองตวนเซมองโย จัสตินไคลเวิร์ด ดังโกอูอาตารา อีวานิลซอน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 3 ประตู พูดตรงๆแม้บอร์นมัธจะดูเป็นรองในแง่ชื่อชั้นแต่ฟอร์มช่วงหลังไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดในลีก และก็เสมอถึง 3 นัดบอกเลยว่าเหนียวใช้ได้ขณะที่อาร์เซนอลเองก็กำลังมีภารกิจใหญ่ ในแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 กับ PSG รออยู่ ซึ่งหลังจากพ่ายมาก่อนในเลกแรกเกมนี้มีสิทธิ์ rotation สูง เพื่อรักษาความสดของนักเตะไว้ใช้งานในเกมยุโรปทำให้โอกาสที่พวกเขาจะเน้นสุดตัวกับเกมลีกนัดนี้อาจจะไม่มากเท่าที่ควร อีกทั้งสไตล์ของบอร์นมัธที่เล่นรัดกุม และยื้อเกมเก่ง ก็อาจสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านไม่น้อยเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่บอร์นมัธจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธไปด้วยประตู1ประตูต่อ 1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเยิร์นคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเรดบูลอารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไลป์ซิกความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 5 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านไลป์ซิกต้องบอกเลยว่าอาการยังไม่ค่อยดีครับ เพราะเกมล่าสุดลูกทีมของโซโลโดนถล่มไปถึง0ประตูต่อ 4 และปัญหาใหญ่ก็คือเอลชาไดบิชาบูโดนใบแดงโดยตรงทำให้หมดสิทธิ์ลงช่วยทีมแน่นอนในเกมนี้ ซึ่งก็ทำให้ต้องมีการขยับปรับแนวรับกันพอสมควรกัสเตลโลลูเกบ้าจะถูกถอยมายืนเกมรับแทน ส่วนฝั่งซ้ายที่ยังเป็นจุดโหว่ก็น่าจะให้ดาวิดรอมลงมาทำหน้าที่แทน ขณะที่แนวรุกก็จะเปลี่ยนอีกครั้งส่งลูอิสโอเปนดาที่ได้พักนัดที่แล้วกลับมาประสานงานกับเบนยามินเชสโกในแดนหน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเดินหน้าเข้าใกล้แชมป์เรื่อยๆ แต่ก่อนเกมนี้มีข่าวร้ายครับ เพราะแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวหลักที่ยิงไปแล้ว 24 ประตูจาก 29 นัดโดนแบนเพราะสะสมใบเหลืองครบทำให้เกมนี้จะเป็นหน้าที่ของโทมัสมุลเลอร์ที่จะลงมายืนหน้าเป้าแทนแต่ข่าวดีคือมานูเอลไนเออร์กลับมาฟิตแล้ว พร้อมลงเฝ้าเสาอีกครั้งเรียกได้ว่าขุมกำลังที่เหลือยังดูแน่นอยู่พอสมควร 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไลป์ซิกจะมาในระบบ 4-4-2 นำทีม โดยมาเทนฟานเดต คอสตาเนเดลโควิด ลูคัส โคลสเตอร์มัน กาสเตลโล ลูเกบา ดาวิด รอม ริเดนบากู นิโคลักไซวัน อามาดูไฮดารา ชาวิชิมง เบนยามินเชสโก ลูอิสโอเปนดา บาเยิร์นจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยมานูเอล นอยเออร์ คอนราด ไลเมอร์ เอริก ไดเออร์ โยซิป สตานิซิต ราฟาเอล เกเรโร โยชัว คิมมิช อเล็กซานดา พาฟโลวิช ไมเคิล โอลิเซ่ เซิร์ตนาปรี เลรอยซาเน่ โทมัส มุลเลอร์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไลป์ซิกชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 13 ประตู มาดูภาพรวมกันครับ ต้องยอมรับว่าฟอร์มของบาเยิร์นช่วงหลังกลับมาน่ากลัวอีกครั้งแม้ จะไม่มีเคนในแดนหน้าแต่ทีม ยังดูครบเครื่อง โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ความมุ่งมั่นของพวกเขาเต็มร้อยแน่นอน ขณะที่ไลป์ซิกดูจะเสียศูนย์ไปเยอะจากความพ่ายแพ้แบบเละเทะในนัดก่อนเกมรับมีปัญหาเกมรุกยังต้องปรับและที่สำคัญคือความมั่นใจที่เริ่มหดหายไปเรื่อยๆเจอทีมจ่าฝูงที่กำลังไล่ล่าแชมป์แบบนี้บอกเลยว่าเจ้าบ้านงานหนักแน่นอนโอกาสโดนบุกมากดคาบ้านมีสูง เปอร์เซ็นต์ที่ไลป์ซิกจะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ 70%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไลป์ซิกเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู 1 ประตูต่อ 3 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ